และแล้วก็ถึงวันที่ AI อย่าง DeepSeek โดนแบน แต่เร็วเกินไปไหม EP นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเรื่องของวงการ AI ที่ล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่า AI อย่าง DeepSeek นะครับถูกแบนกันแล้วหลังจากที่เปิดตัวและเป็นกระแสในช่วงตรุษจีน ปี 2025 ที่ผ่านมา และผู้ที่แบนนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นสหรัฐเจ้าเก่าเจ้าเดิม โดยสื่ออย่างฐานเศรษฐกิจนะครับก็ได้เผยว่าทางสหรัฐแบน DeepSeek บนเครื่องมือรัฐบาลหวั่นข้อมูลรั่วไหล ซึ่งนักลงทุนทั่วโลกก็จับตาดูผลกระทบของอุตสาหกรรม AI นี้ โดยกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะครับก็ได้แจ้งพนักงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าห้ามใช้งานโมเดลปัญญาประดิษฐ์จากจีนอย่าง DeepSeek บนอุปกรณ์ของรัฐบาลตามข้อความที่รอยเตอร์ได้รับและจากแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในอีเมลได้ส่งถึงพนักงานและระบุว่าเพื่อรักษาความปลอดภัยของระบบสารสนเทศของกระทรวงพาณิชย์การเข้าถึง AI จากจีนในชื่อ DeepSeek ถูกห้ามใช้อย่างกว้างขวางบนอุปกรณ์ของรัฐบาล และห้ามดาวน์โหลด ดูหรือเข้าถึง application เว็บไซต์ หรือแอปเดสก์ท็อปที่เกี่ยวข้องกับ DeepSeek สำหรับก่อนหน้านี้นะครับสมาชิกของคณะกรรมาธิการด้านข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับก็ได้เสนอร่างกฎหมายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพื่อห้ามใช้ AI อย่าง DeepSeek ในอุปกรณ์ต่างๆเช่นเดียวกัน และยังมีการส่งเมลถึงผู้ว่าการรัฐทั่วสหรัฐให้มีการเรียกร้องการห้ามใช้ application AI อย่าง DeepSeek โดยการใช้ DeepSeek AI นะครับทำให้ผู้ใช้งานแชร์ข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนสูงกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน โดยไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็นสัญญาเอกสารบันทึกทางการเงินต่างๆ ซึ่งก็มีหลายรัฐได้ดำเนินการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิเนีย เท็กซัส นิวยอร์ก และนอกจากทางสหรัฐนะครับ ในประเทศอื่นๆ ก็มีการควบคุมการใช้ข้อมูลของ AI DeepSeek และดำเนินการตรวจสอบการส่งผ่านข้อมูลของ AI DeepSeek ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ อิตาลี เนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย และอื่นๆ ที่มีความกังวลเกี่ยวกับการใช้ AI DeepSeek เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. We're on the NEOTECH Thailand.